สวัสดีครับ เมืองแหงรีสอร์ทแอนด์สปา ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมเยียนเวียงแหงทุกๆท่าน เมืองแหงรีสอร์ทแอนด์สปาตั้งอยู่ที่ 157 หมู่ 3 บ้านป่าไผ่ ตำบลเมืองแหง อำเภอเมืองแหง จังหวัดเชียงใหม่ ที่พักที่นี่ติดกับธรรมชาติ ติดกับทุ่งนา และพิเศษที่นี่เรามีปอดแห่งใหม่ของพื้นที่แห่งนี้ เรามีต้นไม้ใบหญ้าทุ่งน้ำทุ่งนาที่กว้างสุดลูกหูลูกตา สะอาดสงบที่พักเป็นกันเอง บริการดุจมิตรดุจญาติในครอบครัวของท่าน ถ้ามาเวียงแหงครั้งใด อย่าลืมครับมาใช้บริการที่นี่ในส่วนของคนที่ไม่อยากจะมาพักนะครับ โดยเฉพาะน้องๆ หนูๆ นักเรียนนักศึกษา อยากจะมาพักผ่อนรีแลกซ์หรือมาถ่ายรูปนะครับ มาเช็คอิน ที่นี่เรามีโต๊ะเก้าอี้ไว้คอยบริการให้น้องๆ หนูๆ นะครับ ได้มาทำการบ้าน มาทำกิจกรรมกลุ่มกัน เรามีโต๊ะปิงปอง เรามีสนามเปตอง แล้วก็ที่เดินออกกำลังกายให้โดยเฉพาะตอนนี้เรามีสะพานให้อาหารปลาแห่งใหม่ ซึ่งจะได้สัมผัสกับแม่น้ำกับปลาที่แหวกว่ายในลำน้ำนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีญาติหรือมีคนรู้จักนะครับ อยากจะมาพักนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0884305658 อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ก็คือเบอร์ 0861872805 ที่นี่เมืองแหงรีสอร์ทแอนด์สปา พร้อมและก็ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและภูมิใจยิ่งนะครับ ไปเจอกันนะครับ